คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องผัวผัวเมียเมียกันบ้างดีกว่านะคะ
อืม
แต่ละบ้านบางบ้านเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเธอหาเงินนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงลูกเดี๋ยวฉันดูแลบ้านเองคุณผู้ชมค่ะแล้วก็กลายเป็นไวรัลเลยนะเมื่อโพสต์ของพี่กอล์ฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
ฟักกลิ้งฮีโร่เนี่ยนะที่เคยพูดถึงภรรยาเมื่อแปดปีก่อนว่าถึงไม่มีรายได้เป็นแม่บ้านดูแลลูกแต่เงินที่พี่กอล์ฟเขาหามาได้เขาก็ให้เป็นของครอบครัวนะ
อืม นี่โพสต์นี้ ค่ะ อืม
คู่เนี้ยเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนโพสต์นี้ค่ะถูกแชร์ออกไปอีกครั้งในช่วงที่มีข่าวของพี่หนุ่มกะลากับภรรยานั่นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่ก๊อฟเนี่ยเขาบอกเลยว่าทุกคนจ๋าขอร้องเลยอย่าเอาโพสต์นี้ของตนไปเปรียบเทียบกับใครเลยเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนบริบทไปมันไม่เหมือนกันอย่างโพสต์เนี้ยพี่ก๊อฟเขียนไว้เมื่อตอนลูกสาวน้องชูใจอายุสองขวบตอนนี้ลูกก็โตแล้วแล้วภรรยาก็เปิดใจค่ะธุรกิจทำงานในส่วนอื่นๆนะก็มีเงินมา
อืม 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 ค่ะ อืม
support ครอบครัวเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมพี่ก๊อฟเนี่ยบอกว่าในเวลานั้นนะที่โพสต์ก็รู้สึกชื่นชมภรรยาของตัวเองจริงๆมันเป็นความรู้สึกจริงๆในตอนนั้นค่ะและขอบคุณสำหรับคำชื่นชมที่หลายคนส่งมาให้เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ก๊อฟกันค่ะ
อืม
ก็จริงๆเป็นข้อความที่เขียนไว้แปดปีแปดปีแล้วนะครับเขียนตั้งแต่ชูใจยังสองขวบตอนนี้ชูใจสิบขวบแล้วก็คำชมเยอะก็ขอบคุณมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็บริบทแปดปีเปลี่ยนไปผมว่าตอนนี้ภรรยาผมก็ไม่ได้เป็นแม่บ้านอย่างเดียว <laughs> ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันก็จะมีบางกระแสที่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 เขารู้สึกว่า เอ่อภรรยามามา พึ่งแต่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เขาก็ตั้งใจทำงานในส่วนภาคส่วนของเขาได้ดีมากๆนะครับ
อืม นะคะ มันก็แล้วแต่บ้านใครบ้านมันเนาะ
อืม ค่ะ
เรื่องแบบนี้ค่ะ
เออเนี่ยแหละนะถึงเป็นภรรยาคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ไม่ได้อยากอยู่บ้านเฉยๆแต่งานบ้านเนี่ยมันรัดตัวจริงๆเขาก็อยากออกมาทำงานอยากแต่งตัวสวยๆนั่นแหละเนาะนะคะ
อืม ใช่ อืม ค่ะอืม
แต่ว่าบ้านนี้เขาเคลียร์กันลงตัวนะ
จ้ะ